หวานเจี๊ยบ ธรรมนัสอนุทินวราวุธโชว์ลูกคอกระชับสัมพันธ์พรรคร่วมแน่นปึ๊กด้านเสี่ยหนูครวญเพลงส่งไอเลิฟยูถึงอุ๊งอิ๊ง เมื่อเวลา 20 นาฬิกาวันที่ 15 กรกฎาคมผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศงานเลี้ยงพรรคร่วมรัฐบาลว่าภายหลังจากนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเดินทางกลับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้พูดคุยกับนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและชักชวนกันร้องเพลงเชื่อมสัมพันธ์ก่อนที่นายอนุทินจะขึ้นเวทีร้องเพลง รักเธอนิรันดร์มีนสแพทองธารได้ยืนฟังอยู่ข้างเวทีโดยท่อนสุดท้ายของเพลงนายอนุทินได้ร้องเพลงว่าแม้สิ้นลมหายใจ I love you พร้อมกับทำมือแสดงสัญลักษณ์ I love you และเดินมาหานสแพทองธาร ต่อมานายอนุทินได้เชิญรอ.ธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนางสาวแพทองธารและแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลอาทินายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในฐานะหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนานายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายสรวงศ์ เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนายนิกรจำนงผู้อำนวยการพรรคชาติไทยพัฒนานายวิสุทธิ์ชัยนรุณประธานวิปรัฐบาลขึ้นเวทีและร่วมร้องเพลงเราและนายก่อนจะที่นายวราวุธ และรอ.ธรรมนัสจะพูดประสานเสียงท่อนสุดท้ายของเพลงว่าเพื่อนตายเราไม่ตายทำให้เรียกเสียงหัวเราะเฮฮาสร้างบรรยากาศถึงความเหนียวแน่นของพรรคร่วมรัฐบาล ทั้งนี้ในระหว่างที่นายวราวุธร้องเพลงนาหน้าทองนายอนุทินได้ขอเล่นคีย์บอร์ดกับให้นายวราวุธร้องเพลงด้วย จากนั้นเวลา 20.20 นักเรียนอาจารย์ธรรมนัสกล่าวภายหลังการรับประทานอาหารร่วมกันว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่นและอยากให้เห็นความรักความสามัคคี ในพรรคร่วมรัฐบาลทุกเดือนโดยคิดว่าจะจัดงานแบบนี้ไปทุกเดือนนี้พรรคพลังประชารัฐเป็นเจ้าภาพส่วนเดือนหน้าจะเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติรทสช.เป็นเจ้าภาพ ด้านนายอนุทินระบุว่าการรับประทานอาหารค่ำในวันนี้ไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องนโยบายกัญชาเป็นยาเสพติดและเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กที่พูดคุยกันระดับกระทรวง ไม่ต้องนำเข้าคณะรัฐมนตรีด้วยซ้ำวันนี้เราคุยกันเรื่องความมั่นคงของรัฐบาลจะบริหารอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน ทั้งนี้ก่อนที่บรรดาแกนนำพรรคร่วมจะทยอยแยกย้ายกันเดินทางกลับในเวลา 20.25 น.